โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับช่อง TAKZOBYE นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ ปรับแต่งยังนะฮะให้ช่างแต่งรถได้คนเดียวนะครับ คือตอนนี้คือ question นะฮะ มันเต็ม Discord ผมไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะ VIP ธรรมดา หรือทักส่วนตัวผมมาก็ตามนะครับ คือแบบมันเยอะมากนะครับ พี่ครับทำยังไงให้ช่างแต่งรถได้นะครับ แล้วก็คนอื่นแต่งไม่ได้นะก็คือช่างแต่งได้จากคนเดียวเท่านั้น นะครับ ก็วิธี คือง่ายมากนะครับ ให้ทุกคนนะฮะ เปิดนะครับ ไปที่สคริปต์ ESX LS Custom นะครับสำหรับใครที่ไม่มีผมจะทิ้งลิงก์ GitHub ไว้ให้นะครับ ที่ คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ GitHub ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะฮะให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไป Client นะครับ แล้วก็ Main เราจะใช้แค่ Client เท่านั้นนะครับ โอเค ตอนแรกทุกคนมาก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ หานะฮะ เกี่ยวกับ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมเลื่อนลงมาให้ นะครับ เลื่อนลงมาล่างๆสุดเลยนะครับ มันจะเขียนคำว่า if is control just release นะครับ 38 เลข 38 ก็คือตัว e นะครับ ก็มาถ้าใครใช้ไฟล์เดียวเป๊ะกับผมนะ มันจะอยู่บรรทัดที่ 394 นะครับ ก็บวกลบนิดหน่อยนะเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าผมได้ปรับแต่งอะไรไหมนะครับ แต่ว่า จะอยู่ประมาณบรรทัดที่ 394 นะครับ โอเค วิธีการปรับเลยนะครับ ให้เรานะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ เห็นไหมครับ อุ้ยแป๊บนึงนะ ผมจะซูมยังไงวะ อ่ะ โอเค ได้ละ ให้ทุกคนนะครับ เห็นตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 382 นะครับ if วงเล็บนะครับ player data job and player data job name เท่ากับ ตัวนี้นะครับ ก็นะฮะ ให้ทุกคน กดนะครับ ไม่ใช่สิ ให้ทุกคนก๊อปมานะครับ ก๊อปตัวนี้มานะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยก๊อปตัวนี้มานะครับ ตรงนี้เนาะ ก๊อปมาเลยนะครับ Ctrl C นะครับ หรือจะคลิกขวาแล้วก็กด Copy ก็ได้นะครับ แล้วทุกคนมานะครับที่บรรทัด 394 นะครับ มาพิมพ์คำว่า and นะครับ ต่อจากคำว่า is in ls marker นะครับ มาพิมพ์ต่อไปเลยนะครับ and นะครับ แล้วก็วางนะครับ จะ Ctrl V วางนะครับ หรือว่าจะกดคลิกขวาแล้วก็กด paste ก็ได้นะครับ แค่นี้แหละครับ ช่างก็จะแต่งได้แค่คนเดียวละนะ โอเคนะฮะ ดูอันนี้ก็คือยังไม่ได้restart สคริปต์นะครับ อันนี้ผมเป็นอาชีพตำรวจอยู่นะ ผมก็สามารถแต่งรถได้นะครับ เนี่ย นี่อันนี้ก็เป็นแต่งเครื่องนะ อ่ะ ซ้ายล่างก็ขึ้น you have purchased the mod ก็คือคุณได้แต่งเรียบร้อยนะเดี๋ยวรถมันจะพังละ นะครับ แล้วถ้าเรา restart script ล่ะ จะ ensure esx ls custom นะครับ แล้วก็จะเสกรถขึ้นมาใหม่เลยอีกคันหนึ่งเนาะ โอเค อันนี้ก็คือผมยังเป็นอาชีพตำรวจเอ้ยอาชีพตำรวจนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะ อันนี้มันขึ้นให้กด E เหมือนเดิมนะครับ แต่เรากด E ก็ไม่มีผลอะไรแล้วนะ อันนี้ผมกดพยายามกด E ย้ำๆนะฮะ ไม่มีผลนะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือได้แล้วนะสมมติเดี๋ยวผมลองลบออกไปแล้วกด E ดูนะแป๊บนึงนะครับ มันติดกันนะฮะ คลิปเลย error โอเค กด E อันนี้กดได้นะครับ แต่พอผมใส่คำว่า and อะไรกลับเข้าไปเนาะ แล้วก็ลอง restart script ดูนะครับ ก็กด E ไม่ได้ละ อ้าวพี่ แล้วไอ้ press E อันนั้นอ่ะ ผมอยากให้มันขึ้นเฉพาะช่างอ่ะ กดยังไงครับ ผมอยากให้มันขึ้นเฉพาะช่างนะครับ ให้เรามาครับมาบรรทัดที่ 382 นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เราลบนะครับคำว่า or not config or ลบคำว่าเว้นวรรคนะครับ ไปถึงคำว่า or not config is mechanic job only นะครับ ลบออกไปเลยครับ แต่อย่าลืมนะฮะ อย่าให้ then ติดวงเล็บนะครับ พยายามอย่าให้ then ติดวงเล็บนะฮะ โอเคนะฮะ ก็เว้นวรรคไปก่อนนะครับ แล้วค่อยคำว่า then เนาะ แค่นี้แหละนะครับ ก็ได้ละปึ๊บ อ่ะ ซ้ายบนก็จะหายไปละ อ่ะ ทุกคนดูขวาบนนะครับ ผมยังเป็น police อยู่นะ เดี๋ยวผมจะลอง set job ให้ตัวเองนะ ดู ID อ่ะ ทับ set job 1นะฮะ แล้วก็ mechanic นะครับเอา mechanic เป็น0เลยนะครับ ลองถอยรถกลับไปดู เนี่ยมันก็จะขึ้น E ซ้ายบนแล้วนะ ให้เรากดนะครับ แล้วกด E ใช้ได้ไหมใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็เราลองมาดูนะ พวก body part อะไรพวกนี้นะ body part นี่ก็คือปรับแต่งได้หมดเลยนะฮะปึ๊บซ้ายล่างก็ขึ้นว่า you have purchased the mod นะ อ่ะ ก็บางทีผมบอก เวลามีคนทักมาผมบอกให้แก้แค่ config แล้วปรับตรงนี้เป็น true นะครับ มันไม่ได้นะครับ ทุกคนไม่ต้องมาปรับแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนทำตามผมเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบายครับผม สวัสดีครับ